ครับ
สวัสดีครับ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ ใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ ที่พบกัน
อืมแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
พีพีได้หายไปอยู่ในดงของเล่นแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปจ้า
วันนี้เป็นไงบ้างคะมาออกออกงานกันทั้งครอบครัวเลย
วันนี้ก็จะบอกว่าสนุกมากก็ <laughs> สนุกครับสนุกดี
<laughs>
ชุลมุนนิด
สนุก
ใช่ชุลมุนนิดนึงแต่ว่าเด็กๆน่าจะชอบเพราะว่าของเล่นเยอะ
ใช่ อืม
นี่ก็คือเขาก็ได้ของกลับบ้านไปแล้วหลายชิ้นเหมือนกัน
ใช่คนละชิ้น สอง ชิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วตอนนี้ก็คือเกาะอยู่แต่กับกล่องไม่ปล่อยเลย
ใช่ครับ อืม ใช่
ๆโดนใจเลยงานนี้
ใช
สน่ใจมาก
เรียกว่าแบบพ่อกับแม่คือคัดงานมาให้ลูกแล้วจริง
<laughs> จริงๆก็ถูกใจเราด้วยเพราะว่าเขาก็มีของครบทุกอย่างจริงนะ My Little World ของเซ็นทรัลเนี่ย
ใช่ๆใช่ค่ะ เพราะว่าจริง
ก็
ๆ โซนเด็ก อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบคนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็คือ
อืม
ต้องมา แว็บมาบ่อย ๆ อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเราก็จะแบบเดี๋ยวอันนู้นขาด อันนี้ขาด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบมาซื้อตลอด
อืม
ๆมาทีเดียวก็คือครบทุกอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เวลาเลือกของเล่นเลือกให้ยังไงคะหรือว่าเขาเลือกเอง
ของเล่นนี่คือแบบเราแทบไม่ได้ซื้อให้เขาเลย
เราแทบไม่ได้ซื้อเลยอ่ะไม่ได้เลือกเลยอ่ะปกปกติก็คือถ้าเผื่อมีคนรู้ว่าเขาชอบอะไรจะมีคนแบบซื้อมาฝากให้
ใช่ อย่างเวลาเรามางานเนี่ย
<chuckles>
ก็จะมีพี่ ๆ แบบส่งมาให้แล้ว
อ่าแต่วันนี้แม่เขาพูดนะ
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง คือก่อนหน้านี้เรามีไลฟ์ แล้วเราก็จะบอกว่า ขอความกรุณางดของชำร่วยนะคะ
<chuckles>
เพราะว่าตอนเนี้ย
ขอความอนุเคราะห์แบบว่า
ของเล่นเต็มบ้านไปหมดเลย
มัน
แล้วเราก็ต้องคัดว่า
อืม
โอเค ของใหม่ที่เอามาแล้วแบบ สมมุติว่ามันยังใหม่มาก แล้วมันยังซ้ำกับของเดิม เราขอเก็บไว้ก่อน เพราะของเดิมเล่นให้จนเบื่อก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาของใหม่มา อะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันก็จะแบบ
เยอะไปหมด
ไม่มีที่นอน ใช่
แทนแบบกระจายออกบ้างไหมคะพี่หมอคะแบบ ระบายของ แบ่งออก
ส่งต่อให้กับน้องๆคนอื่น
เคยเคยพยายามจะระบายเหมือนกันแต่เขาจำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอของเล่นเขาเล่นน่ะบางทีมันเสียหายครับมันชำรุดมันก็ส่งต่อมันก็ยาก
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เหมือนแบบรถ
อา
อย่างเงี้ย มีอยู่เหลือ สอง ล้อ อีก สอง ล้อคือหลุดไปแล้ว
เออ
แล้วมันเอาติดกลับมาไม่ได้
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะบางทีก็อาจจะ
เออจะจะให้คนอื่นก็ <chuckles>
เอ่ออาจจะเป็นแบบว่าคัดทิ้ง อะไรอย่างงี้เสียมากกว่า
ใช่อาทิ้งมากกว่า
เรียกว่าเล่นคุ้ม
ใช่
แล้วของใช้อะครับสำหรับเอ่อคุณแม่เตรียมตัวยังไงอะไรอย่างนี้หมายถึงว่าของของใช้ที่เราเห็น
หมายถึงว่าสำหรับน้อง
สำหรับน้องใหม่เออ
คู่ใหม่ใช่ไหมคะ คืออย่างรอบแรก เงี้ย ออยเตรียมของไว้แบบ เกินจริงไปมากเลยอะ เพราะว่าด้วยความที่เรามือใหม่ แล้วเราก็แบบไป search ในอินเทอร์เน็ต อะไรอย่างเงี้ย เขา ใครว่าอะไรต้องเตรียมเราก็เตรียมหมด ฉะนั้นวันที่ออยไปคลอดอะ คือกระเป๋าใบใหญ่มาก
เป๋าคือใหญ่มาก แล้วเราถ่ายมาลง เอ่อ ยูทูบของช่องเราใช่ไหม
ใช่
ก็จะมีคนเข้ามาบอกว่า ฉันแค่นั่งแท็กซี่ไปเฉยๆตัวเปล่าเลยอะไรเงี้ยก็ไปได้แล้ว
เออ ใช่
สุดท้ายก็คือแบบ
แต่ตอนเนี้ยรู้แล้วว่าประมาณไหน
อ่า
<chuckles> ก็จะใบเล็กลงเยอะค่ะตอนนี้
<chuckles>
มีแบบว่าเริ่มแบบมองแล้วว่าจะแพ็คอะไรไป
ก็ยังไม่ได้ ไม่ได้เริ่มมอง ก็คือเรามีในใจแล้ว เราก็แค่แบบรู้ว่าประมาณนี้ แล้วแบบคือมันไม่ได้เยอะเหมือนครั้งที่แล้วแล้วไง
อ่า อันที่แล้วคือเตรียมไปแม้แต่ทิชชู่อะไรเงี้ย ก็คือแพ็คไปเราก็ถามว่าแบบเอาไปทำไมตั้งสามแพ็ค
เออ
แม่ว่ามันอุ่นใจใช่ไหมแม่
เออ
คือเราก็กลัวว่าเราจะไปขอบ่อย เพราะออยเป็นคนจะใช้ทิชชู่เปลือง เราก็เอาของเราไปเองด้วยดีกว่า อะไรอย่างงี้
แต่เห็นว่าคนก็ชมว่าท้องนี้มีออยคือแข็งแรงมากยังเป็นน้องแฝดด้วยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเวลาไปไหนจะมีมีแต่คนทักว่าเป็นผู้ชาย ลูกชายแน่เลยอะไรเงี้ยใช่
ท้องแหลม
เพราะว่าท้องแหลมมาก เออ
อาจจะไม่เกี่ยวหรือว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นทางทางกายภาพ
ออยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่า กล้ามเนื้อของท้องแรกกับท้อง สอง มันฟิตไม่เท่ากัน หรือว่ามันเป็นเพราะว่าลูกชายลูกสาว อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ บอกไม่ได้เลย
แต่ว่าแบบแม่ออยก็คือเดินทำงานก็ยังคือยังแข็งแรงอยู่
ใช่ คือถ้าท้องที่แล้วเนี่ยนะ ออยนั่งรถเข็นตลอดเลยค่ะ ด้วยความที่เราเป็นแม่มือใหม่ แล้วเรามีปัญหาปากมดลูกสั้น ใช่ไหม เราก็จะกลัวมากทุกการเดินอะว่ามันจะสั้นลง แต่พอมาท้องเนี้ย เหมือนแบบเราก็มีประสบการณ์ หรือว่าความ ความกังวลอะไรเราอาจจะน้อยลง อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วหรอก ไม่หรอก แต่ว่าเราไปเช็คนี่ด้วย
อาแล้วปากมดลูกก็ไม่ได้มี
อ่า
สั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเผื่อคุณหมอเขาบอกว่า เอ้ย อันนี้ต้อง concern นะ อันนี้ต้องระวังนะ เราก็
อืม
เราก็จะระวัง
แสดงว่าท้องนี้ปัญหาที่เคยมีไม่มีแล้ว
ใช่ ใช่ ปัญหาที่แบบ ที่ ที่เป็นปัญหาใหญ่ไม่เจอค่ะ แล้วเรื่องแบบตรวจน้ำตาลอะไรก็ผ่านเกณฑ์ดี ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหลังจากนี้พี่ออยยังจะรับงานอยู่
คือออยก็ คือจริง ๆ อะ
ผมมาบอกว่า
บีม <chuckles>
เออไม่เป็นไรอะไร <laughs> พักผ่อนบ้าง เมียก็คือแบบ แต่ว่าคนรับงานไม่ใช่ผมนะ ปกติก็คือภรรยา
ใช่ ก็คือออยจะคุย
เขาก็จะเป็นคนตัดสินใจแบบว่า
คุยกับพี่เอ็มผู้จัดการ พี่เอ็มก็บอกว่า "มาดาม" หรือคือเราก็จะเรียกกันแบบแซว ๆ เนาะ ว่าแบบ เออ มีงานอย่างงี้ แต่ว่าคือพี่เอ็มเขาก็จะค้านแล้วค่ะ คือถ้างานไหนที่มันเป็น commit ยาว ๆ แบบว่าถ่าย ต้องถ่ายอีก สอง เดือน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคง คงจะรับไม่ ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าปุบปับตรงนั้นแล้วมันทำงานได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็จะรับอะไรที่มัน
อยาก <chuckles>
ใกล้ๆ
ขอพูดได้ไหม
อา ๆเชิญ
คือ คือปกติอะ คืออย่างงี้ ผมไม่รู้คิวตัวเองเลยนะ ปกติอะผมต้องบอกว่า ผมต้องถามเมียว่าแบบ เฮ้ย พรุ่งนี้เราทำอะไรอะ
พรุ่งนี้ทำอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไปงานไหนเออ
อาทิตย์หน้าทำอะไรเออ
ทำ อาทิตย์หน้าทำอะไรอะ คือรู้หมดทุกอย่างดีลงานทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คืออยู่กับภรรยา
เออ เพราะฉะนั้นบางทีแบบว่าแบบ อ้าว อ๋อ วันนี้ต้องมาเซ็นทรัลเหรอ อ๋อ โอเค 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 อะไรเงี้ย
ใส่สีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออใส่สีอะไร อะไรเงี้ย
ออยก็จะเป็นคนแบบว่าจองคิวช่างหน้าช่างผม เสื้อผ้าเดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อเสื้อนะ
อา
ต้องดูตารางว่าวันนี้ว่าง อา วันนี้ไปดูซื้อเสื้อนะ อะไรอย่างเงี้ย
อา แล้วบางทีคือเขาก็จะคุยจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กกับผู้จัดการผมใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเวลาที่เขาคุยงานบางทีเขานึกว่าแบบเขาคุยกับผมแล้วเขาจะบอกว่าก็งานนั่นไงบอกไปแล้วไง
<chuckles>
ไม่มีไม่เคยบอก ไม่รู้เรื่อง
บอกแล้ว
เออไม่รู้เรื่อง
แต่ช่วงคือช่วงนี้คือถ้าแบบยังพอแบบไหวอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังรับอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ใช
อื่ม
ใจเราสู้ มากค่ะ
แต่มีแข็งแรงมากพี่ออยท้องนี้คือแบบยังกระฉับกระเฉงอยู่เลยขนาดใกล้คลอดแล้วพี่ออย
<chuckles> ขอบคุณค่ะ จริงๆท้องที่แล้วอ่ะออยก็ก็แข็งแรงนะไม่มีภาวะอะไรก็คืออยู่จนถึงสามสิบแปดสัปดาห์คลอดอะไรเงี้ยก็กะว่าท้องนี้ก็ภาวนาว่าจะให้อยู่ถึงสามสิบแปดสัปดาห์อีกอะไรเงี้ย
อืม
มีเผลอเดินเร็วหรือยังไงแบบด้วยความแบบเรากระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เผลอไม่ได้แล้วเพราะว่ามันแบบมันอุ้ยอ้าย
อืม
มันวิ่งไม่ไหวคือถ้าวิ่งก็คือแบบมันมันไปไม่ได้
ไม่ไหว
อ่า
จริงๆแต่ว่าตอน
นั่งขับรถไป อะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบว่าตกหลุมเขาก็จะแบบร้องเจ็บ
อืม
ขับรถดี ๆ หน่อย อะไรอย่างเงี้ย
เออคือ
ซึ่งพ่อคุณพ่อก็เลยต้อง
อืม ผมก็ขับ
แบบ
เหมือนเดิม
ระวังขึ้น <laughs> ก็พยายามเพราะเขาจิกหน้าใส่
แต่ท้องนี้
อะไรเงี้ย <chuckles>
แต่ท้องนี้พี่บีมก็คือชมภรรยาสวยตลอด
อา อย่างเมื่อ เมื่อเช้านี้ตอนแต่งหน้าเสร็จผมก็จะรู้สึกว่าแบบ
ไม่รู้ว่ายังไง
เฮ้ย วันนี้สวยจังอะไรอย่างเงี้ย
สวยขึ้นอีก
จริงเหรอ
แต่ไม่ได้พูดไง นี่สังเกตนะเขาติดดาวมา
เออ
ติดตายมา
มางานเด็กไงเผื่อว่าจะดูเด็กลง
อาเออ
เขาบอกมาอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะใช่ไหมตรงนี้
ให้ให้ให้กำลังใจหรือว่าชมแบบนี้จริง
คือเวลาเขาชมอ่ะดูหน้าเขาจะดูไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่เราก็จะรู้สึกว่า
ดูจริงใจที่รัก
แซวหรืออะไรหรือแบบมันเป็นความคิดที่ตรงกันข้ามแต่พูดอีกแบบนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
เห็นไหม
เธอสงสัยเกินไป
เนี่ยดูสิแล้วดูหน้าสิ
อ้าว
จากใจไหมพี่บีมจากใจไหมเวลาชม
จากใจ เวลาชมก็คือแบบว่า เออ
จากใจเสียงสูง
อยากได้รถหรือเปล่า
เอออยากได้รถปอร์เช่หรือเปล่า
เออแคป แคปชั่นก็บอก
พยายามบอกลูกแบบหลายครั้งมากแล้ว
เราพูดใส่หูลูกเหมือนกัน
ใช่พูดใส่หูลูก ลูกบอก "อย่ามายุ่ง พูดดัง ๆ" <chuckles>
อนุมัติไหมคะ
อนุมัติปอร์เช่ไหมคะพี่ออย
ก็บอกว่าถ้าจะซื้อ Porsche ก็คือแหวนเพชรมามีต้องมาเพิ่ม
เออ
เออจะมา Porsche อย่างเดียวไม่ได้
ไม่ แต่ แต่เคลียร์ตรงนี้ก่อน คือจริง ๆ แล้ว ทั้งหลายทั้งแหล่คือต้องเก็บเงินค่าเล่าเรียนลูกก่อนครับ
<laughs>
เพราะว่า
มันคือมันเป็นการพูดแบบว่าแซวกันไปแซวกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ อา
แต่ก็เตรียมตัวซื้อแหละ
แต่ยังโสดซื้อยังยังค่ะเพราะว่าตอนนี้นี่ยังคิดอยู่ว่าออกมาอีกสองคนนี้จะนั่งรถอะไร
อืม
ต้องคิดอันนี้ก่อน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยต้องติดคาร์ซีทหมดแล้วเนาะแล้วเราตอนนี้เราใช้รถตู้อยู่อย่างเงี้ยเราก็จะแบบเอ๊ะเรารถตู้ปุ๊บอ้าวแล้วพี่พี่ผู้ช่วย
ใช่ พอ
พี่เลี้ยง
จะไปด้วยยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไหมพี่เลี้ยงใช่ครับ
อาจจะได้รถตู้เพิ่มแทนปอร์เช่
ใครจะขับอีกไงเออแล้วจะจ้างพี่คนขับรถให้พี่ผู้ช่วยแต่ว่าพ่อก็คือขับไปกับเอออย่างนี้เราก็แบบเอ๊ะคิดอยู่หรือเราจะต้องถอยแบบมินิบัสหรือเปล่า
คือสุดท้ายพ่อก็ยังต้องขับรถอยู่ดี
ใช
ประมาณนั้น
่
แต่ว่าถ้าหลังจากคลอดแล้วก็คงต้องตอนนี้อาจจะต้องพักงานพี่บีม
ไม่พักค่ะ
โอ้โห
ประกาศตรงนี้นะคะคุณลูกค้า
ว่า
พัก พักนิดหนึ่ง พักนิดหนึ่ง
<laughs> ก็อาจจะแบบช่วงอยู่เดือนอะไรอย่างงี้
อยู่ใน อ่าช่วงอยู่เดือน ช่วงอยู่เดือน พักเถอะ พักเถอะ
พักเถอะ
พักบ้าง พักบ้าง
อะอย่างแบบว่าพอพีช่วงนี้คือแบบมีความแบบติดหนึบกับผู้คนมากๆเวลาแบบมาเล่นด้วยหรือทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงคะ
ใช่ น้องพี
น้องพี
ไม่ยอม
น้อง
ก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรเหมือนกันค่ะ
น้องพีก็จะชอบแบบ
สักประมาณเดือนหนึ่งผ่านที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีๆก็ไม่
อา
กับน้องพี่ตุ๋ยก็ไม่ยอมกลับบ้านไม่ยอมกลับบ้านไม่ยอมให้พี่พุทธไปทำงาน
ยอมให้กลับบ้าน ใช่ คือถ้าเขาแบบเจอใครแล้วเขาคลิกด้วยแบบเล่นแล้วเขารู้สึกว่าเขา
ถูกชะตา
คงสนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ยอมให้กลับบ้าน
อืม เราคิดว่าเขากำลังแบบจัดการความรู้สึกตัวเองเรื่องการแบบการจากลา อะไรอย่างเงี้ย เขาเพิ่ง เขาเพิ่งเรียนรู้ว่าแบบ
อืม
เออ มัน มัน ความเจ็บปวดของการจากลาเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย
คือต่างกันกับก่อนหน้านี้คือเขาก็ bye bye ปกติ
ใช่ เขาก็จะแบ๊ว ๆ ตอนเขายังไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนแบบว่ารถติดนะ
ใช
ใช่่ ซึ่งตอนนี้พี่ธียังแบ๊วอยู่
อา พี่ธีก็ยังแบ๊วอยู่ ก็
ใช่
แต่น้องพีก็คือ
ผมว่า เหมือนน้องพีเขาจะเร็วกว่าประมาณแบบ หก เดือน หรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนแบบพัฒนาการในเรื่องอารมณ์
ในเรื่องของอารมณ์นะคะแต่ว่าของพี่ธีเนี่ยเขาจะเร็วกว่าในเรื่องของร่างกายเขาแบบ
เออเรื่องการใช้ร่างกาย เรื่อง คือเขาแข็งแรงกว่า เขาแบบ
เหมือนอาจจะโครงสร้างเขาใหญ่กว่า
ความ ความ
อะไรอย่างเงี้ย
รวดเร็ว ความไว อะไรอย่างเงี้ยเออใช่
คนละด้าน
ใช่ๆ
คนละด้าน
เรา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 เวลาต้องจากลาเราบอกลูกยังไงคะ ทั้งสองคนเวลาที่เขาแบบไม่ยอมแบบว่างอแง
อ๋อจะ
กลยุทธ์ในการหลอกล่อ
เออกลยุทธ์ค่ะ
บางทีก็ต้องหลอกว่าแบบ เอ่อไปเข้าห้องน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำ
อา อย่างพี่วูดดี้นี่หลอกไปเข้าห้องน้ำ อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็จะตามไปเหมือนกัน
ใช่เขาก็จะตามไปเหมือนกัน แต่สุดท้ายเราก็ต้อง คือก็ต้องเรียนรู้แหละใช่ครับ
ต้องดึงความสนใจเขา อาจจะแบบ อะ ยอมเปิดการ์ตูนให้เขาดู เพื่อให้เขาไปเพลินกับตรงนั้น เพราะว่าจริง ๆ อะเราก็ไม่อยากให้เขาโดนกระชากอารมณ์แบบว่า
อืม
จากการสูญเสีย หรืออะไรอย่างเงี้ยบ่อย ๆ จนเราไม่รู้มันจะเป็นปมเขาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เพราะอีกหน่อยเดี๋ยวเขาต้องเข้าโรงเรียน แล้วเดี๋ยวเขาจะฝังใจกับเรื่องของการจากลา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เบี่ยงเบนความสนใจเขา ไปเปิดการ์ตูนให้เขาดู หรือว่าชวนเขากินขนม อะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเพลิน ๆ สักแป๊บหนึ่ง แล้วพอเขานึกได้เขาก็ถามว่า อย่างน้องสาวออย อย่างเงี้ย เขาถามว่า "เอ๊ะ อีใหม่อยู่ไหนอะ?" ออยก็บอก " อ๋อ
อืม
อีใหม่กลับบ้านไปแล้วไงลูก" อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ อ้าว ก็โอเคแล้ว เพราะว่าเขาเขาชินแล้ว
ก็โอเคแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องดึงความสนใจเขาพอสมควร
ดึงความสนใจ
ใช่
ใช
เห่มือนเวลาเขาอินกับอะไร เขาจะอินกับสิ่งนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น แล้วเขาก็จะแบบรู้สึกว่า เฮ้ย อย่า อย่าเพิ่งมาแยกจากเขากับสิ่งนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทันทีทันใดแบบนั้น
ทันทีทันใด
ใช
ตอน
ต้อง
่
ช่วงแรกๆที่แบบ
ค่อยละมุนละม่อม
ช่วงแรกๆที่เป็นมีอาการแล้วแบบร้องไห้แบบน้ำตาหยดเป็นเป็นไงบ้างคะพ่อแม่
คือตอนแรกก็งง
ก็งงเหมือนกัน
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเนี่ยคือ คือเขากำลังเปลี่ยนอารมณ์ เรานึกว่าเขาแค่ไม่อยากให้ป้าเอ็มกลับบ้าน คือคนแรก ๆ ที่เราเห็นคือป้าเอ็มเลย
อา ใช่ๆ
เออแต่ว่าป้าเอ็มคือมัน คือเราเจอกันบ่อย แล้วเราก็แบบป้าเอ็มก็เล่นกับลูกสนุกมาก อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าธรรมดา
อืม
เขาก็ไม่อยากให้กลับบ้าน
อา
อะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลัง ๆ เริ่มเป็นกับพี่วูดดี้ก็เป็น อาพุฒอาจุ๋ยก็เป็น
เหมือนคน คนที่เพิ่งเจอกันวันแรกก็เป็นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็รู้เหมือนกัน
ก็เลยแบบอ้าวสงสัยเขาคงแบบมีพัฒนาการทางอารมณ์เพิ่ม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางพี่ธีเองก็ติดน้องเหมือนกัน
โอ้พี่ธีก็ติดน้อง
ใช่
ใช่ ๆ ๆ พี่ธีก็แบบว่าไม่อยาก ไม่อยากจากน้องเลย อะไรอย่างเงี้ย บางทีถ้าเผื่อเห็นน้องแบบขึ้นรถไป ทั้งที่เขาแบบเขาขึ้น ขึ้นรถไปเล่น อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะร้องไห้แบบ <groans> อย่างเงี้ย
ใช่
<chuckles> หน้าเขาน่ารักอะ บางทีแบบว่า เรามองก็จะรู้สึกว่าแบบ
มันตลกอะ
ตลก แต่ว่าแบบ เออ แต่ลูกเศร้าอยู่ <chuckles> เออ แต่เรามองแล้วตลก
เขาเขาติดกว่าปกติไหมคะแบบจากที่ผ่านมา
จริง ๆ เวลาเขาอยู่บ้านเล่นกันอะ เขาไม่ได้ติดกันนะคะเขาก็เล่น
อืม
เขาก็แกล้งกัน เขาก็อะไรกันปกติ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าน้องอะกำลังจะออกจากบ้านไปอะ เขาจะไม่ ไม่อยากให้ไป เขาก็จะแบบว่า "น้องพีไม่ให้ไป" ก็ถามว่า "รักน้องเหรอ?" "รักมาก
มา
เออ
" แต่เวลาอยู่บ้าน ก็คือไม่ได้แสดงความรักมากอะไรตรงนั้น
เล่นกันปกติ
ใช่ก็ทะเลาะกันเหมือนเดิม
เออก็เล่นกันแกล้งกัน แย่ง แย่งรถกัน อะไรอย่างเงี้ย อืม
จังหวะคือถ้ามีใครหายไปจากตรงนั้น
ใช่ๆ
ใช
เราตามหา
่ แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ดูแล้วก็ happy นะ เพราะว่าแบบเออลูกรักกันเนอะดูมีแววแล้ว อีกหน่อยฉันไม่อยู่ก็จะได้ดูแลกันได้ <chuckles> มองกันไกล
โอ้ มีมองกันไกล
ช่วงนี้กับคุณคุณจุ๋ยก็มาหาบ่อยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือตอนนี้เขากำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ เขาก็อาจจะแบบว่าเอออยากจะมาลองอารมณ์ดูซิว่าอยู่กับเด็กประมาณไหนอะไรที่จริงๆคือพุทธเขาเป็นคนรักเด็กด้วย
ลูกชายเหมือนกัน
ใช่ใช่
มาลองมาลองซ้อมเลี้ยงนะ
มาลองซ้อมซ้อมเลี้ยง
ลองซ้อมเลี้ยง
แล้วก็น้องจุ๋ยก็ทำกับข้าวเก่งมาก มาแล้วก็คือไม่ว่าเราจะไปบ้านเขาหรือเขาจะมาบ้านเราเขาก็จะมีอาหารมาตลอด
อย่างเรามีประสบการณ์แล้วแนะนำไปไงไหมคะบ้านครอบบ้านนั้น
ผมว่าบ้านนั้นไม่รู้จะชอบหรือเปล่าสิ เพราะว่าอย่าง อย่าง อย่างจุ๋ยอะมาถามว่า กินอันนู้นได้ไหม กินอันนี้ได้ไหม คือบางทีผมคิดว่าพุทธคงจะห้ามบ้างบางทีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบ แบบระวังสำหรับท้อง ท้องแรกเนอะ คนเป็นพ่อเป็น เป็นคุณแม่ก็จะแบบระวัง ทีนี้จุ๋ยก็จะแบบรู้สึกว่าแบบ ต้องไปถามคนที่แบบผ่านมาแล้ว ก็คือเอาถามออย ออยก็บอกกินได้ทุกอย่าง กินเลยเต็มที่
ออยออยไม่ใช่มาตรฐานของแม่ที่แบบว่า strict อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือจุ๋ยจุ๋ยบอกว่าจุ๋ยอยากจะทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากเลย คือแบบบางทีช่วงแพ้ท้องเนอะเราอยากจะ
กินได้ไหม
โอ้โหนี่กินบ่อยเลย
กินอะไรแบบ จัดๆออยบอกว่ากินได้เลยอร่อย <chuckles> เออ
พี่บีมมีมีเตือนพี่พุทธไหมคะว่าแบบเอ้ยถ้าช่วงแรกคลอดอาจจะมีเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็บอกว่าแบบ เอาจริงๆก็คือเตือนได้แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วอ่ะก็ต้องตามใจคนท้อง เพราะว่าโอเคร่างกายก็สำคัญแต่ว่าจิตใจมันสำคัญที่สุดนะ <laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้น
สักนิดสักหน่อยอย่างเงี้ยนะ
เออ ก็อาจจะบ่นเพราะว่าแบบพอ พอเตือนเขาปุ๊บเขาเริ่มแบบว่าหันกลับมามองตาขวางๆเราก็เริ่มแบบเราก็เริ่มเงียบแล้วโอเค
แต่ว่าเราเอา
เรารู้ว่าที่ทางเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
พยายามทำให้เกิดปัญหาน้อยที่สุด
เออเอา เอาจิตใจก่อนจิตใจก่อน เออ
โอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเค
โอเคครับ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 
ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
ขอบคุณมากที่มานะครับ